พี่ระวังนะ มันอยู่ในบ้าน น็อกหนึ่ง อ่ะ เอายัง ผมออกขวานะ
หินนี่หินนี่ นี่หินนี่
สวย โอ้โห เจ้า เจ้าเครื่องบินน่ะ เฮ้ย เพียบเพียบ มันไปลงบูทแคมป์ มันลงบูทแคมป์พี่เราว่ารีบรีบไปตีบูทแคมป์ดีกว่านะ มีคนเดียวเห็นปะมันลงไกลๆเราเลย ฝั่งขวามือ yes น่าจะเป็นบอทพี่ตกใจเลย มันวิ่งตามตูด มันวิ่งตามตูดพี่เมื่อกี้เย้ใส่กันไป ยิงเลยไหมใส่กัน ผมยิงเลยนะ เฮ้ย เย้ airdrop มาแล้ว ฝนจะตกที่บ้านผม บ้านพี่ฟ้าร้องไหม มี เอ็ม เค ผมเล่น เอ็ม เค แล้วก็ร้อยนัดเล่นไหม เล่นร้อยนัดไหม เอาไหม ไม่เอาผมเอานะ ใครวะ สี่พี่ เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ก็มันเข้าวงกันไปหมดละ ข้างบนน่าจะมีมันยืนนิ่งนะพี่ มันเดินนะเมื่อกี้ ไปดูไหม มีมีมี เอา อ๋อหลังหิน หน้าพี่เจอ ไป ผมขึ้นละ ตัวหนึ่งนะที่ผมเห็นวิ่งเข้า มันตายเลยใช่ไหม โอเคไป หลังหินเหรอ บนเขา อ๋อเจอละหลังต้นไม้เดี๋ยวมาร์คให้พี่ในตรงเนี้ยตายเลยตัวหนึ่งอ๋อเจอละหลังต้นไม้เดี๋ยวมาร์คให้พี่ในตรงเนี้ยตายเลยตัวหนึ่งมีอีกนะสโมกสโมกตรงนี้สวยพี่
เฮ้ยมันเก็บเสียงอยู่ว่ะที่พี่
โอเค
พี่
เราเอาไงดี
มาดิ
ปะผมมีสโมกลูกเดียวไม่ใช่หลังมีอีกนะสวยหึใกล้ๆโอเคพี่
โอ้โหไปยิงที่พี่ยิง
ตรงกำแพงไม่มีพี่
ไอ้นี่ครับ
เจอละ
อุ้ย
พี่ระวังนะมันอยู่ในบ้านน็อกหนึ่งตายเลยในบ้านข้างบ้านไอตัวไม่ใช่กำแพงพี่มันวิ่งเข้ามาในบ้าน
เสียง
ไอ้นี่น็อกนะ ผมไม่รู้ในบ้านมีหรือเปล่า
อุ้ยไม่ได้
เฮ้ย วิ่งแล้วพี่ สวย
ไปไปไป
ตรงหิน หินนี้เลย ชาร์จพี่ชาร์จ เอาเลยวะ <laughs> เอาเอายัง ผมเอาขวานะ
หินนี้หินนี้ นี่หินนี้
สวย เยี่ยม